การ internal audit นะคะทำไมดูแค่ความสอดคล้องไม่สอดคล้องเนี่ย มันถึงไม่เพียงพอล่ะคะ ค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ ถามมาทาง inbox ค่ะ ได้รับประเด็นปัญหาจากทาง Certified Body นะคะว่าเขาทำการ internal audit นะคะ แต่ว่าการ internal audit เนี่ยเขาดูแค่ว่าสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องนะคะก็ได้รับคอมเมนต์มาว่าให้ดูเเพิ่มเติมในส่วนของประสิทธิภาพ แล้วก็ประสิทธิผลของระบบด้วยนะคะจริงอยู่ค่ะการ internal audit นะคะ จริงอยู่มันก็คือการให้เราดูว่าเราทำตามระบบหรือไม่นะคะ แต่ว่าถ้าองค์กรของเราเนี่ยมีการขอการรับรองมาแบบหลาย ๆ ปีแล้วอะเราไม่ได้ไม่ได้ดูแค่ความสอดคล้องแล้วล่ะ เราต้องดูว่าการทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลไหมนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้า Deep Audit ในส่วนของออการฝึกอบรมนะคะสอดคล้องไม่สอดคล้องก็คือดูว่าเอ๊ะมี training need ไหมมี training plan ไหมแล้วก็ได้ทำการอบรมตามนั้นไหม แต่ถ้าดูประสิทธิภาพนะคะ ก็ดูถึงเรื่องของระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินงานนะคะ ในส่วนของงบประมาณ ในส่วนของคนที่เข้ามารับการฝึกอบรมนะคะดูประสิทธิผลด้วยว่าคนที่เข้ามารับการฝึกอบรมเนี่ยเขาเอออบรมแล้วมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาไหม งานยังมีปัญหาอยู่ไหม หรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรไหม ไม่ใช่ว่าอะดูแต่สอดคล้องคือจัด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 ไปทุกๆ ปี แล้วก็ทำซ้ำๆเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าการทำงานนั้นมีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิผลหรือไม่นะคะดังนั้นนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าองค์กรของเราเนี่ยทำระบบมาหลาย ๆ ปีแล้วนะคะการ internal audit ของเราต้องอัปเกรดขึ้นด้วยนะคะก็จะต้องเพิ่มทั้งในส่วนของความสอดคล้องและประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะฝากไปช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ